โอเคครับผมในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการถ่าย Replay แบบใช้มุมกล้อง Free Cam นะครับผม อย่างแรกนะให้ไปเปิด Half-Life Advanced Effect ขึ้นมานะครับผม ให้ไปที่ Tool Developer แล้วก็ Custom Loader นะครับผม ตรง Program Path ตรงนี้นะผมให้ไปเลือกที่อยู่ของเกม Team Fortress สองนะครับผม โอเค เราจะเลือกเป็นตัว ที เอฟ เฉยๆนะผม กด Open ไป ในส่วนของ Command Line ตรงนี้นะผมผมจะทิ้งไว้ใต้ Description ก็สามารถไป Copy มาวางกันได้เลยนะผม ตรง ดี แอล แอล ตรงนี้นะผมให้ไปหาไฟล์ที่ชื่อว่า Effect Hook Source นะผม ของ Half-Life Advanced Effect นะผมกด Open ไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของ Sparkly Effect นะผม ตรงตัวนี้นะผม เอ็ก เอส ดี เค Base นะผม กด Open ไป แล้วก็กดโอเคได้เลยนะผม หลังจากที่เข้าเกมมาแล้วนะผมให้เช็คดูว่า ดี แอล แอล ที่เรา inject เข้ามาเนี่ยมันทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับผมนะ โอเคให้กดเปิดคอนโซลขึ้นมานะผม โอเคเราก็จะเห็นว่าตัว Effect Hook Source ตรงนี้ผมได้ inject เข้ามาแล้วนะผม ก็ลองพิมพ์ไปว่า mirv นะผมถ้าว่ามันขึ้นคำสั่งขึ้นมาประมาณนี้ผมก็แสดงว่า inject สำเร็จแล้วนะผม ต่อไปให้เช็ค Sparkly Effect นะผมให้กดปุ่ม insert ตรงคีย์บอร์ดนะผม ถ้าว่าขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะผมแล้วก็แสดงว่าทำงานได้ปกตินะผม การตั้งค่า Sparkly Effect นะผมให้มาที่เมนู Recorder นะผม ให้ตั้ง Record Hotkey เนี่ยเป็นตัวไหนก็ได้นะผมเป็นปุ่มที่ไว้อัดนะผม ผมตั้งเป็น เอฟ สี่ นะ แล้วก็ Setting อื่นๆก็เหมือนกับคลิปก่อนๆนะผม ผมจะตั้ง Frame Rate ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะผมไปทำ Slow Motion นะผม แล้วก็ปรับตรงนี้นะผม เป็น เอช สองหกสี่ เราก็จะเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เป็น ห้าร้อยสิบสอง นะผม ก็ประมาณนี้นะผมกด config แล้วก็ save ไป จากนั้นให้เปิดไฟล์ Demo ที่เราต้องการที่จะอัดมานะผม กด Ctrl เอฟ สอง นะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบ Demo Playback ขึ้นมานะผม กดโหลดตรงนี้ ไปที่โฟลเดอร์ Demo นะผม แล้วก็เลือกหา Demo ตัวไหนที่อยากจะอัดนะผม ผมมีตัวเดียวนะ ผมก็กด Open ไปก็หลังจากที่เข้ามาในเกมแล้วนะผมก็จะตั้งค่าคำสั่งอะไรนิดหน่อยนะผม เอส วี sheet หนึ่งนะผม แล้วก็ปรับมุมมองเป็นมุมมองบุคคลที่สามนะผมเป็น third person แล้วก็จะปิดฮัทไปนะผม แล้วก็ปิด crosshair นะผม ก็ประมาณนี้นะผมที่ผมจะทำนะ ต่อมาผมจะทำการบายปุ่มนะผม เมาส์สี่ผมมีเมาส์แบบที่มีปุ่มอยู่ข้างๆนะผมก็จะ บายเมาส์สี่เข้าไปนะผม mirv underscore input camera นะผม ถ้าหากว่าใครไม่มีมุมเมาส์ข้างๆก็ใช้ปุ่มอื่นก็ได้นะผม หรือว่าจะพิมพ์คำสั่งแบบนี้ก็ได้นะผม เมาส์จะทำได้เหมือนกันนะผม แต่ว่าถ้าเกิดใช้เป็นปุ่มที่บายผมก็จะง่ายกว่านะผม จากนั้นให้เราไปหาช็อตที่เราอยากจะถ่ายนะผม แต่ผมได้ไปหาช็อตของผมมาแล้วนะผม ก็จะกด Shift เอฟ สอง ขึ้นมานะผม ให้ไปติ๊กที่ไปหามาแล้วนะผม ของผมอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะ เอาประมาณนี้นะผม หลังจากที่มาที่ช็อตที่ต้องการแล้วนะผม เราก็จะทำการ mirv underscore input camera นะผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครบายปุ่มแล้วก็กดปุ่มที่ตั้งไว้นะผม ช็อตนี้คือช็อตที่ผมฆ่าตัว sniper ได้นะผม ก็จะตั้งกล้องไว้ประมาณนี้นะผม ปุ่ม R กับปุ่ม F เป็นขึ้นลงนะผม W S C ก็ซ้ายขวาปกตินะผม เดี๋ยวผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะผม ผมจะเช็คดูว่า setting ที่ผมตั้งมันถูกต้องหรือเปล่านะผม โอเค ปุ่ม เอฟ สี่ นะผม เดี๋ยวผมตั้งไว้ให้กด เอฟ สี่ นะผม ถ้า ถ้าอยากจะเริ่ม record ให้กดปุ่ม เอฟ สี่ นะผม โอเคผมได้มุมแล้วนะผมก็กดคลิกซ้ายค้างไว้นะผม เห็นเมาส์ไหมครับ cursor เมาส์มันจะแสดงขึ้นมานะผม ถ้าเกิดว่าเรากดคลิกซ้ายค้างมันก็จะไม่มีนะผม ก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะผม แล้วก็กด record ครับผม แล้วก็กด เอฟ สี่ เพื่อหยุดนะครับผม โอเค หลังจากที่เราอัดมาแล้วนะผมก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้นะผม จะได้ footage มาประมาณนี้นะผม เป็น Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะผม ก็ลองเปิดขึ้นมาดู ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการเซตมุมกล้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมให้ไป ประยุกต์ใช้กันเอาเองนะผม ก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ